สวัสดีครับผมตำนาน channel วันนี้มาพบกับตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เป็นเรื่องราวความเชื่อที่สืบทอดกันมาเป็นเวลานานตั้งแต่อดีตกาล ด้วยการเป็นวิญญาณ คอยเฝ้ารักษาสมบัติให้กับผู้เป็นนายไม่ว่าตนเองจะยินยอม รับไม่ก็ตาม พวกท่านทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์กันมาแล้ว ไม่ว่าจะในภาพยนตร์ ละครหนังสือ หรือเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมา และอาจจะมีหลายคนที่คิดอยากลองของเพื่อหวังจะได้สมบัติเหล่านั้นของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ แต่เรา เตือนว่าอย่าดีกว่า เพราะท่านอาจเจอดี ก็ได้ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ น่าจะเกิดจาก การคาบเกี่ยวของ วิชามารหรือมนต์ดำอยู่ ในฝั่งอาถรรพ์โดยใช้คำว่าปู่เป็นคำเรียกในรูปของคนเฒ่า คนแก่ ผู้ว่า อายุมากที่เป็นเพศผู้ชาย แต่คำว่าย่าโสมเราไม่เคยได้ยินมาก่อนว่า ส่วนคำว่าโสมนั้นไม่แน่ใจว่าคนโบราณใช้เรียกเกี่ยวกับอะไร โดยหน้าที่ของปู่โสมเฝ้าทรัพย์คือเป็นผีที่มีหน้าที่คอยเฝ้าสมบัติ ไม่ให้ใครเข้ามาเอาสมบัติไปได้ การอุบัติของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ยังสามารถแบ่งแยกออกมาเป็น เกิดจากอำนาจทางมาร ยาศาสตร์ที่จะใช้ผูกขึ้นสังเป็นหุ่นพยนต์ กับอีกอย่างเกิดจากคนที่ตายไปแล้ว ซึ่งคนตายไปนั้นก็ยังแบ่งออกเป็น ตายด้วยสาเหตุทางธรรมชาติ แต่ดวงจิตยังคงยึดติดกับสมบัตินั้น ส่วนการตายโดยผิด แปลกจากธรรมชาติ เช่นถูกฆาตกรรม ให้การเป็นผีรักษาสมบัติ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ตามตำนานเรื่องเล่า ของชาวบ้านของคนไทย จะเกิดขึ้นในช่วงยุคกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเก่า ในครั้งนั้นบ้านเมืองอยู่ในยุคที่มีความเจริญรุ่งเรือง ผู้คนล้วนแล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเหล่าขุนนางขุนศึกพ่อค้า หรือแม้แต่ชาวบ้าน ต่างพากันเก็บหอมรอมริบสะสม แก้วแหวนเงินทอง ของมีค่าไว้มากมายจนกระทั่งหงสาวดีได้ยกทัพมาทำสงครามกับอยุธยา จนเมืองล่มสลายไป ชาวบ้าน ขุนนางหรือแม้แต่ขุนศึกก็พากันนำของที่สะสมไปซุกซ่อนตามที่ต่างๆ พวกขุนนางเจ้านายกลัว ว่าสมบัตินั้นอาจจะไม่ปลอดภัยจากข้าศึกและด้วยเหตุผลกลใด ก็แล้วแต่ จึงสั่งให้จัดการ บริวารหรือ ทหารของตนเองให้เป็นผีตายโหงอยู่กับสมบัติที่ถูกฝังเพื่อหวังจะให้วิญญาณเหล่านั้นเป็นผี ปู่โสมเฝ้าทรัพย์คอยเฝ้าสมบัติทรัพย์เป็นอำนาจที่เกิดจากคำสาปแช่ง ตามหลอกหลอนทำให้ทุกคนมายุ่งเกี่ยวกับสมบัติไม่ได้ หรือพินาศไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบการณ์เรื่องเล่าของผู้พบเห็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ มักจะเป็นพวกทำอาชีพค้าขายของเก่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ของโบราณต่างๆ ที่มีมาในอดีตกาล ทั้งในปัจจุบันแหล่งที่สามารถพบเห็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นยังคงมีอยู่มากมายหลายที่ในประเทศไทย ที่นี่สถานที่เก่าแก่โบราณสถานทางพุทธศาสนา ยกตัวอย่างเช่น วัดกุฏิดาว และวังวัมเหยง ซึ่งวัดเก่าแก่ที่อยู่ในจังหวัดนครศรีอยุธยา โดยทั้งสองสถานที่นี้มีเรื่องเล่าเฮี้ยนเรื่องผีดุจนที่กล่าวขานของชาวในละแวกนั้นกันอย่างมากมาย EP ต่อไปคอยเฝ้าเกี่ยวกับประวัติวัดกุฏิดาวกับวัมเหยงได้เลยนะครับ เราชม EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ